หกเจ็ดแปดโอ้นี่เลี้ยวผิดองศาไปว่ะ
หมุน
หันอย่างนี้เลยเหรอ
หมุนหมุนยังไงอะคุณนุ้ย
เอาลืมเหรอ มันเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอตัน
อย่างนี้เหรอ
ตันตัน ตัน ตันตันเออไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องหันมาเต็มตัว
เพราะมันต้องมาเต็มตัวตอนร้องอีกนานมากๆแล้วอ่ะห้าหกเจ็ดอ่ะตัน
อ๋อ
ตันตันหกเจ็ดตัน ตาตาดาก่อไว้อ่ะตา ตาตาดา ดิ้นได้ปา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  ประมาณเนี้ย ปาปาปาห้าหกขาอยู่ไหน ตึง
เฮ้ยขาหลังก่อน
มันไม่ฟิกมากหรอกพอถึงเวลาจริงอะแต่ถ้าทำได้มันก็ดีไง ได้ค่ะ แล้วอ่ะของครูติวใครใครมั่งครูติว อ่าของโอปอมีท่าอะไรไหมไม่มี
นั่นแหละคุณทำอย่างนั้นแหละเนี่ยเหมือนกันอะอันเดียวกันอะ
อืม
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
อืม
แค่นั้นเอง
แต่คราวนี้ตัดสินใจว่าชอบแบบไหนแค่นั้นเอง จะเป็น ปับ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 แล้วค่อยๆตามมาแล้วค่อยอันนี้ก็ได้หรือแต่ถ้าเกิดทำมาตั้งแต่แรกมันจะเป็นอย่างนี้
จะได้หัดแบบ
มือมันจะไอ้นี่ไง ตั้งไว้ก่อนดีกว่าสักหนึ่ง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 แล้วค่อยตามมาจึดจึด
คิดมาเลย เออได้หมดอะแล้วแต่ความสะดวกคุณอะ หัดคิดเองด้วยแล้วพี่นุ้ยเขาขยับให้เวลาแบบ
อาจเป็นเพราะ
พอดีอะสักห้าสี่วีคก็ทำเองได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม อาจเป็นเพราะ อาจเป็นเพราะ อาจเป็นเพราะ
อ๋อขามันต้องอยู่นี้
เพราะจริงๆท่อนที่บอกว่าจะเต้นอ่ะมันอาจจะเป็นแค่ feel ได้คือแบบ อาจเป็นเพราะเดเดเดอะโยกอะไรอย่างเงี้ยคือเด เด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 นิดหน่อยไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบอาจเป็น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ คงไม่ใช่อย่างนั้น แต่ใบซ้อมของที่ที่พี่นุ้ยให้ทั้งหมดอ่ะที่คุณนุ้ยให้ทั้งหมดอ่ะให้ได้ก่อนแล้วก็จะมาเพิ่มให้พรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้มาอยู่แล้ว
ไกล เกินกว่าที่จะพูด คำใดๆออกไป Backing Track นะได้วันนี้ใช่ป่ะพี่เอิร์ธ วันอังคาร
เอ้า
backing track
พรุ่งนี้ป่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้เหรอ
วันนี้มั้ง